สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ ในวันที่คุณกับเขาห่างไกลกันความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และหมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณนะครับ ในวันที่คุณกับเขาห่างไกลกันความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ความเปลี่ยนแปลงและความผูกพันยังมีความรู้สึกที่ยังผูกพันยังมีความรู้สึกที่ยังผูกมัดกันอยู่มันเหมือนความรู้สึกของคุณต่างฝ่ายต่างยังคิดถึงต่างฝ่ายต่างยังโหยหากันอยู่เหมือนความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่กำลังส่งความคิดถึงไปกับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันให้ถึงคุณในค่ำคืนนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Temperance นี่คือความผูกพันและความผูกมัดความรู้สึกเดียวกันหัวใจที่ยังผูกพันมีพลังงานไพ่ห้าดาบการเลิกราการหย่าร้างการที่มีอีโก้ในวันนั้นมีคนที่ยอมรับผิดในสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเดินกลับมาหาคุณเป็นพลังงานไพ่การดูแลหัวใจการ support ในเรื่องความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดและกำลังโหยหาและอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณมีพลังงานไพ่ Knight of Wands ความคิดถึงความห่างไกลความห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งรู้ใจตัวเองว่าเขาคิดถึงคุณแค่ไหนในวันที่ไม่มีคุณแล้วในวันที่ไม่ได้พบเจอกับคุณในวันที่คุณเดินห่างจากเขาไปหรือเป็นฝ่ายเราที่เดินถอยเป็นฝ่ายเราที่ถอยห่างในวันนั้นเป็นฝ่ายเราที่ ที่ เจ็บปวดและในวันนี้เป็นฝ่ายเขาแล้วที่รู้ว่าความจริงที่เจ็บปวดในวันที่ไม่มีคุณนี้มันเป็นเช่นไรนะครับเป็นพลังงานไพ่ Page of Cups คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันเป็นไพ่ของความเริ่มต้นความรู้สึกใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่เราโฟกัสเรื่องของตัวของเราเองความสุขคุณเป็นคนที่ทำเพื่อใครแล้วคุณเป็นคนที่ทำด้วยหัวใจด้วยความรู้สึกที่แท้จริงของเราความรู้สึกที่เรามอบให้เขาคนนั้นมันยังอยู่ในความรู้สึกของเราการที่เราจะตัดใจจากความรู้สึกที่ผูกพันความรู้สึกที่ผูกมัดมันคงยากในความรู้สึกแต่กับการที่มีคนที่อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงแล้วกลับมาเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความเข้มแข็งมีพลังงานไพ่ การเดินทาง การเดินทางไปหาคุณหรือการเดินทางมาพบคุณ มีคนที่อยากเดินร่วมในเส้นทางเดินเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เขาเป็นฝ่ายที่เดินในเส้นทางเดินที่เหน็บหนาว และไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะจบลงเมื่อไหร่ แต่เขาอยากมีคุณเป็นคนที่เดินร่วมในเส้นทางเดินเดียวกัน มีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เรียนรู้นิสัยใจคอของเขามาแล้ว คุณรู้ถึงพฤติกรรม คุณรู้ถึงการกระทำ คุณรู้ถึงจิตลึกๆของเขาหรือความรู้สึกลึกๆของเขาในตอนนี้ เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากวนย้อนกลับมาเริ่มต้นในความรู้สึกเดียวกัน ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่หมดรักหรือเป็นฝ่ายที่หมดใจในวันที่เขากลับมาตื่นรู้ในการที่เขากลับมาเห็นในหัวใจที่แท้จริงของเขาเอง ว่าเขารักคุณแค่ไหน ในตอนนี้มีคนที่อยากวนย้อนกลับมานะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าเหรียญความเหน็บหนาวความอ้างว้าง ค่ำคืนที่โดดเดี่ยวค่ำคืนที่เหน็บหนาวไม่มีคนที่ให้กำลังใจไม่มีคนที่คอยให้คำปรึกษาไม่มีคนที่คอยแชร์ความคิดแชร์ความรู้สึกแคร์กับความรู้สึกซึ่งกันและกันในตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดในวันที่ไม่มีคุณอีกแล้วเขาอยากพบเจอกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆเขายังเอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้เขายังเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้ยังมีเรื่องราวค้างคาใจของเขาในความรู้สึกของเขาอีกมากมายที่เขายังไม่ได้ทำให้คุณที่ในวันนั้นเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่สัญญากับคุณไว้ในสิ่งที่เขาเคยสัญญาเขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณบ้างในวันที่เรากลับมาพบเจอเขาอยากชดเชยเวลาที่ขาดหายไปมีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความเป็นผู้นำในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำตัวเองสูงคุณเป็นคนที่พร้อมที่จะปกป้องกับคนที่รักกับคนที่แคร์จะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่คุณรักคนที่เราแคร์ได้แต่ในวันนี้คุณจะเป็นคนที่ถามกับตัวของเราเองว่าเรายังพร้อมให้โอกาสกับเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณกลับมาเริ่มต้นกับคุณได้หรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ Four of Wands เป็นพลังงานไพ่การเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาในค่ำคืนนี้เขาอยากพูดคุยกับคุณว่าเขาอยากกลับมาร่วมใช้ชีวิตร่วมกับคุณในสิ่งที่เราเคยทำอย่างสม่ำเสมอด้วยกันกินข้าวด้วยกันทำด้วยกันหัวเราะด้วยกันร้องไห้ด้วยกันหรือผ่านเรื่องราวความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจในสิ่งที่เราให้กำลังใจใน ระหว่างคุณกับเขาเขาอยากกลับมามีความรู้สึกเดียวกันเขาอยากกลับมามีความรู้สึกที่เหมือนในวันแรกที่คุณกับเขาได้พบเจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Tem The เป็นพลังงานไพ่สิบไม้เท้านะการทุ่มเท การแบกภาระหรือมีพลังงานให้ความรับผิดชอบหรือการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ความทุ่มเทของเขาเขากำลังกลับเข้ามาพิสูจน์ในตัวของเขาเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะมีพลังงานไพ่กาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาและห้วงเวลาที่เร็วและไววันเวลาที่ไม่เคยรอใครเขาอยากกลับมาร่วมในวันเวลาที่มีคุณอยากกลับมาพบเจอกับคุณในวันที่เป็นปัจจุบันและเล่าเรื่องในสิ่งที่คุณกับเขาอยากหวังและอยากเป็นหรืออยากมีร่วมกันในวันนี้มีคนที่อยากขอโทษในวันนั้นที่เคยทำให้คุณเสียใจที่ทิ้งคุณไว้ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ช่างเจ็บปวดเหลือเกินในวันที่เขา ไม่มีคุณในค่ำคืนนี้เขาอยากอยากกลับมา ทำเพื่อคุณบ้างนะการที่ทุ่มเทแล้วการกลับมาขอโทษการกลับมาขอคืนดีขอพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าเขารู้สึกยังไงในตอนนี้นะ ขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนมีพลังงานไพ่ Page of Wands การติดต่อการส่งข้อความการส่งข้อความมาง้อคุณก่อนทักทายคุณก่อนอยากให้คุณเปิดโอกาสเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากรู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งว่าในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดพลั้งผิดไปอดีตที่ผ่านมาคุณยังพร้อมให้โอกาสคุณยังพร้อมเปิดโอกาสให้กับเขาเข้ามาหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ Nine of Pentacles หรือตอนนี้เขากำลังดูถึงสถานการณ์ว่าคุณยังโกรธเขาอยู่ไหมว่าคุณยังโมโหเขาอยู่หรือเปล่าหรือคุณหรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากจะเปิดแต่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังดูถึงสถานการณ์ว่าเขาจะกลับเข้ามาในรูปแบบไหนเขาจะกลับเข้ามาแล้วปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ Two of Cups ความรู้สึกหัวใจที่ผูกพันหัวใจที่ผูกมัดหัวใจสองดวงที่มีความรู้สึกเดียวกันเขาอยากกลับมาบอกรักคุณก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปความรู้สึกที่มองตากับคนที่เข้าใจความรู้สึกที่มองตากับคนที่รู้ใจการที่เขาอยากกลับมามีความรู้สึกดีๆที่มีคุณเป็นคนที่เอาใจใส่ความรักคือการให้ให้และเห็นคนที่เรารักมีความสุขความสุขที่เบ่งบานอยู่ในหัวใจของเรามีพลังงานไพ่ Page of Cups การเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสำหรับคนที่ปรับเปลี่ยนสำหรับคนที่เปลี่ยนแปลงสำหรับคนที่แก้ไขในสิ่งที่ผิดไปทุกคนผิดได้ทุกคนพังได้ทุกคนเผลอได้แต่อย่าเผลอบ่อยหรือการที่พลาดแล้วให้กลับมาแก้ไขในสิ่งที่ผิดไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นมีคนที่ปกปิดความรักลึกๆในหัวใจของเขาว่าเขาแคร์คุณว่าเขารักคุณมากแค่ไหนในวันเนี้ยความห่างไกลทำให้เขารู้สึกถึงความ อ่อนโยนและความรู้สึกที่เคยผูกพันกับคุณเขาอยากกลับมาเริ่มต้นแห่งความรู้สึกคำมั่นสัญญายังอยู่ในคำมั่นสัญญาที่เขาเคยสัญญาไว้กับคุณยังอยู่ในจิตใต้สำนึกในสิ่งที่เขาเคยผิดคำสัญญากับคุณไปหรือมีคนที่ได้รับบทเรียนแห่งความเจ็บปวดกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอใครสัญญาอะไรไว้รักษาคำสัญญากับสิ่งที่จะไม่มีใครที่เชื่อใจจะไม่มีใครที่เชื่อมั่นในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาชัดเจนอยากกลับมาซื่อสัตย์อยากกลับมาทำเพื่อคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่สิบถ้วยสิบถ้วยคือพลังงานไพ่ความเติมเต็มความอบอุ่นความเป็นครอบเป็นครัวเขาอยากกลับมามีครอบครัวที่อบอุ่นในวันที่เราวางแบบแผนและคุณกับเขาได้พูดคุยถึงเรื่องความเป็นอนาคตด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเก้าดาวความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากค่ำคืนนี้มีคนที่กินไม่ได้มีคนที่นอนไม่หลับมีคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่ทุกข์ใจหนักมากในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนกับความรู้สึกที่มันช่างเจ็บปวดในวันที่เขาคิดถึงสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณไว้ตั้งมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดการกระทำหรือเป็นฝ่ายเขาที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาไต่ตองการกลับมาตกตะกอนแห่งความคิดในตอนนี้ของเขาในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่สำนึกผิดรู้สึกผิดนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นประสบการณ์แห่งการเติบโตหรือคุณเคยเรียนรู้กับเขาหมดแล้วพฤติกรรมการกระทำในตอนนี้เขาอยากกลับมาเริ่มต้นและกลับมาเรียนรู้พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ร่วมกันนะครับเป็นให้การเริ่มต้นใหม่ในวันที่สิ้นสุดมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นมีคนที่อยากวนกลับมีคนที่อยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ห้าถ้วยความเสียใจความเสียดายมีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดายมีคนที่เจ็บปวดใน ตอนนี้อยู่นะมีพลังงานไพ่ในสิ่งที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณช่างเจ็บปวดในตอนนี้ความรู้สึกของเขามันมีแต่เรื่องของคุณมันมีแต่สิ่งที่เขาอยากกลับมาแก้ไขสิ่งที่เขาอยากกลับมาพูดคุยสิ่งที่เขาอยากกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะต่างคนต่างมีเหตุผลต่างคนต่างมีเรื่องราวเป็นของตัวเองการที่มีเหตุผลในความรู้สึกซึ่งกันและกันการแคร์ความคิดการแคร์ความรู้สึกการแคร์จิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์มีพลังงานไพ่การ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดกาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นให้วันเวลาให้กาลเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดคุณยังอยู่ในความรู้สึกของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เหมือนอยากขอโทษในตอนนี้ความรู้สึกช่างโดดเดี่ยวในวันที่เขาโดดเดี่ยวในวันที่เขาไม่เหลือใครเขาอาจจะกำลังคิดถึงคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ หกเหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลการเอาใจใส่คุณเป็นคนที่เคยช่วยเหลือเขาเอาใจใส่เขาคุณเป็นคนที่ให้แล้วเหมือนให้ด้วยใจที่เรารักให้ด้วยใจที่เราผูกพันให้ด้วยความห่วงใยมีพลังงานไพ่ความอบอุ่นที่เขารับรู้ได้ว่าคุณคือความสุขสำหรับเขาในตอนนี้เขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณและกลับมาเริ่มต้นคุณคือเหมือนความรู้สึกใหม่สิ่งใหม่ๆที่เขาขาดหายไปในวันที่เขาไม่เคยสนใจในวันที่เขาไม่เคยแคร์ในวันนี้คุณคือแสงสว่างที่เป็นแรงผลักดันให้ชีวิตของเขาก้าวเดินต่อไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเจ็ดถ้วยความฝันความหวังมีพลังงานไพ่คนที่อยากกลับมาร่วมความฝันและมีโอกาสมากมายแต่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองสิ่งมีค่าหัวใจดวงนี้หรือหัวใจที่เราจะมอบให้ใครใครคนนั้นต้องแคร์ใจใครคนนั้นต้องแคร์ความรู้สึกของเรานะตอนนี้เราจะเป็นฝ่ายที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินแห่งความรักว่าเรายังพร้อมเปิดโอกาสหรือเรายังพร้อมให้อภัยกับเขาหรือเปล่าอยู่หรือเปล่านะสำหรับบางท่านอาจจะถามกับความรู้สึกของตัวของเราเองว่าเรายังรักเขาอยู่ไหมนะมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมีคนที่เหมือนพยายามที่จะตัดใจแต่ตัดใจจากคุณไม่ได้ยิ่งพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรู้สึกรักคุณยิ่งเพิ่มพูนเปี่ยมล้นในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะครับเป็นพลังงานไพ่การที่ได้เรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งเป็นพลังงานไพ่การวนกลับและหวนคืนมามีความรู้สึกเดียวกันความรู้สึกที่ห่วงใยความรู้สึกที่รัก รักและแคร์กับคนที่รักกับคนที่แคร์กับคนที่ห่วงใยนะครับอ่า ขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้เขาอยากสื่อสารอะไรมาหาคุณนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ข้อความของเขา มีพลังงานไพ่สามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความเจ็บปวดเขาอยากขอโทษในวันนั้นที่เขาใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีกับคุณหรือดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขารู้สึกผิดในสิ่งที่ทำไปแล้ว เขารู้สึกเจ็บในหัวใจที่ทำให้คนที่รักเขาที่สุดในวันนั้นต้องเจ็บปวดได้ในขนาดนี้มีพลังงานไพ่การดูแลของคุณความห่วงใยของคุณเขาจะไขว่คว้าโอกาสในสิ่งที่คุณให้โอกาสกับเขาสิ่งที่มีค่าสิ่งที่สำคัญโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนปรับปรุงและปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อกันและกันความรักที่ยังผูกพันความรักที่ยังผูกมัดหรือมีพลังงานไพ่ในออเปเทิลเนี่ยคือการที่ดูถึงสถานการณ์ในความรักในความสัมพันธ์คนที่ เจ็บและคนที่กระวนกระวายเป็นเขาคนนั้นที่กระวนกระวายร้อนรนร้อนใจกลัวที่จะเสียคุณไปขาดคุณไม่ได้หรือมีคนที่กำลังไม่ได้ดั่งใจกับตัวของเขาว่าทำไมในวันนั้นเขาอาจจะหลงไปในชั่ววูบในชั่วครั้งในชั่วคราวในชั่วอารมณ์แห่งความรู้สึกในชั่ววูบไปในวันที่เขากลับมานิ่งในวันที่เขากลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเขาเองในความรู้สึกในตอนนี้เขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณในความรู้สึกที่ทุ่มเทในความรู้สึกที่รับผิดชอบนะมีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยมีพลังงานไพ่การที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่ได้กลับเข้ามาได้พบเจอกับคุณมีพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่อง Page of Swords นี่คือความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆหรือมีพลังงานไพ่การเปลี่ยนแปลง การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวของเขาเองหรือเขากำลังมองรูปคุณมองภาพคู่ของคุณกับเขาที่เคยถ่ายร่วมกันในเส้นทางเดินที่มีคุณกับเขาในวันนั้นเป็นฝ่ายคุณกับเขาที่รู้ใจกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์มีพลังงานไพ่ด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงแห่งรักเขากำลังอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณหวนกลับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับความรู้สึกของเขาที่เขาจะเข้ามาในความรู้สึกและห่วงใยหรือมีคนที่กำลังตื่นรู้มีคนที่กำลังคิดได้มีคนที่กำลังเหมือนกลับมาเป็นเหมือนดังคนที่รู้ใจดังคนที่คุ้นเคยดังคนที่เคยทำร่วมกัน สองดาบเป็นพลังงานไพ่ใจที่วกวนใจที่โลเลความคิดที่สับสนความคิดที่วกวนของเขาตอนนี้เขากำลังคิดวกวนคิดสับสนว่าถ้าไปหาคุณหรือการง้อคุณคุณจะเปิดโอกาสให้กับคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังคนที่ไม่ได้จริงใจในวันนั้นกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณอยู่หรือเปล่าแต่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่จับทำเพื่อคุณและจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะมีพลังงานไพ่ในเจ็ดถ้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่โอกาสที่เขาจะทำให้โอกาสที่คุณมอบให้เขาเป็นวันที่ดีที่สุดนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่มีอีโก้คนที่ฟอร์มเยอะคนที่ฟอร์มมากกำลังลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานไพ่การที่ดูแลของคุณความห่วงใยของคุณเหมือนพ่อดูแลลูกคนที่อุปถัมภ์คนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่ดูแลเขาและเอาใจใส่เขาคุณแคร์กับความรู้สึกของเขาในวันนั้น The High Priestess ความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจมีคนที่หงุดหงิดมากมีคนที่ว้าวุ่นมีคนที่รู้ใจตัวเองในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่รู้ใจตัวเองแล้วว่าใจเขาเจ็บปวดแค่ไหนในวันที่ทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจนะครับเป็นพลังงานไพ่การปิดกั้นการมีกำแพงหรือต่างฝ่ายต่างปิดกั้นต่างฝ่ายต่างมีกำแพงคนที่รักคนที่แคร์กันเขาพร้อมที่จะปกป้องกับคนที่รักกับคนที่แคร์และเขาจะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่เขารักได้และเขาก็จะไม่ทำร้ายใจของคนที่เขารักของคนที่เขาแคร์นะครับเป็นพลังงานไพ่ ในเก้าเหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองคุณเป็นคนที่เป็นเป็นคนที่มีแบบแผนเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องการเงินเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินมากเป็นคนที่รู้จักตัวตนของคุณเองนะความมีเสน่ห์ของคุณความโดดเด่นของคุณเขาอยากเข้ามาในความรู้สึกของคุณอีกครั้งหนึ่งคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากกลับมามีความมั่นคงหรือตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียดายคุณหนักมากนะมีพลังงานไพ่ความร้อนรนหรือการเดินหน้าหรือการทักทายหรือการเดินหน้าก่อนหรือการง้อก่อนหรือการ take action ของเขานะครับเขาจะเดินหน้าง้อคุณและ ทำเพื่อคุณนะในตอนเนี้ยความห่างไกลมีคนที่ห่างไกลกันกำลังกลับไปหาคุณหรือกำลังไปหาคุณในตอนนี้เขาขาดคุณไม่ได้เขารู้ใจตัวของเขาเองแล้วว่าคุณคือความรู้สึกคุณคือหัวใจคุณคือเส้นทางเดินของเขาการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลความห่วงใยนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่กลับเข้ามาแล้วมีข้อตกลงมีคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันการรักษาคำสัญญาการรักษาข้อตกลงของเขาคนนั้นเขาจะไม่ทำให้คุณผิดสัญญากับคุณอีกเขาจะสัญญากับคุณและทำตามคำสัญญาของเขาความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันอาจเป็นฝ่ายเขาที่รู้นะว่าคุณอาจไม่เชื่อใจหรือไม่ได้เชื่อมั่นในตัวของเขาเหมือนเดิมแต่เขาจะทำให้คุณเชื่อใจเขาจะทำให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาจะแสดงออกมาด้วยการกระทำและด้วยความชัดเจนและด้วยความจริงใจที่เขาจะกลับมาทำเพื่อคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดดาบนะเจ็ดดาบมีคนที่กำลังหวาดระแวงหรือกำลังกำลัง กลัวที่จะเสียคุณไปหรือเป็นพลังงานไพ่การแอบหึงการแอบหวงหวงคุณหนักมากตอนนี้มีคนที่กำลังหวงคุณหนักมากนะมีพลังงานไพ่การอธิษฐานขอพรในเรื่องความรักสำหรับบางท่านอาจมีการที่อธิษฐานขอพรในเรื่องความรักขอให้เขากลับคืนมาหรือว่าการที่เป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่ขอให้คุณเปิดโอกาส Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยู่ในที่เดิมสถานที่เดิมแต่คนละห้วงเวลาคนละวันเวลาเขากำลังคิดถึงสิ่งที่มีคุณอยู่ในทุกห้วงวันเวลาที่เขาเคยทำกับคุณหันไปทางไหนมีแต่เรื่องราวคุณอยู่ในความทรงจำอยู่ในความคิดของเขาเขาอยากบอกคุณว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณมาก นะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ